สำนักข่าวอิราวดีรายงาน ระบุว่ารัฐบาลเมียนมาได้รับมอบเครื่องบินขับไล่ Su-30SME ที่สั่งตรงจากรัสเซียครบทั้ง 6 ลำแล้ว โดยเครื่องบินรบ 2 ลำสุดท้ายในการจัดส่งของรัสเซียนั้นเข้าประจำการที่ฐานทัพอากาศแมทิลา เมืองบันดาเล เมื่อวันที่ 15 ธันวาคมที่ผ่านมา ในวาระเฉลิมฉลองครบรอบ 77 ปี ของกองทัพอากาศเมียนมา โดยมีพลเอกอาวุโสอย่างมินอ่องลายเข้าร่วมในพิธีด้วย เครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ Su-30SME จำนวนทั้งสิ้น 6 ลำ ถูกส่งมอบให้กับกองทัพอากาศเมียนมาตามสัญญาจัดซื้อในปี 2561 มูลค่า 400 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 13,800 ล้านบาท โดยได้รับสนับสนุนเป็นเงินกู้จากประเทศรัสเซีย เครื่องบินรบเหล่านี้จะกลายเป็นเครื่องบินรบหลักของกองทัพอากาศเมียนมา เพื่อปกป้องบูรณาการแห่งดินแดนของประเทศ และต่อต้านภัยคุกคามการก่อการร้าย พลโทอเล็กซานเดอร์โฟมิน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมรัสเซียกล่าว สื่อของรัฐบาลทหารพม่ารายงานว่ายังมีเครื่องบินรบและเฮลิคอปเตอร์ลำอื่นๆเข้าประจำการในพิธีเมื่อเดือนที่ผ่านมา แต่ไม่ได้ระบุรุ่นของเครื่องบินเหล่านั้น โดยในงานดังกล่าวพลอากาศเอกอาวุโสมินอองไลน์ได้เรียกร้องให้กองทัพเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินการทางอากาศ โดยการฝึกอบรมอย่างต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มขีดความสามารถของเครื่องบิน เฮลิคอปเตอร์ และระบบอาวุธให้อยู่ในระดับสูงสุด เครื่องบินรบSu-30SME 2 ลำแรก โดยพลเอกอาวุโสมินอองไลน์พร้อมประกาศว่า เครื่องบินทั้งสองลำนี้จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในปฏิบัติการทางอากาศของรัฐบาลทหาร นอกจากนี้ยังกล่าวยกย่องนักบินกองทัพอากาศสำหรับบทบาทของพวกเขาในการสู้รบในรัฐฉานตอนเหนือ อย่างไรก็ตามในเดือนต่อๆมารัฐฉานตอนเหนือเกือบทั้งหมดตกอยู่ภายใต้การควบคุมของกองกำลังติดอาวุธชาติพันธุ์ของกลุ่มพันธมิตรสามภราดรภาพ นับตั้งแต่การทำรัฐประหารในปี 2564 รัฐบาลทหารได้โจมตีพื้นที่อยู่อาศัย รวมถึงโรงเรียน สถานพยาบาล ค่ายผู้พลัดถิ่น และสิ่งปลูกสร้างทางศาสนาในการโจมตีทางอากาศ เพื่อต่อต้านกองกำลังติดอาวุธชาติพันธุ์และกลุ่มกำลังฝ่ายต่อต้านต่างๆ แม้จะถูกประณามจากประชาคมระหว่างประเทศและกลุ่มสิทธิมนุษยชน แต่การโจมตีทางอากาศกลับทวีความรุนแรงขึ้นเมื่อปีที่ผ่านมา โดยมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยถึง 814 คน ในการโจมตีทางอากาศมากถึง 1,630 ครั้ง ตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงเดือนสิงหาคมปี 2567 อย่างไรก็ตาม แม้จะมีความเหนือกว่าทางอากาศ แต่รัฐบาลทหารกลับสูญเสียดินแดนไปจำนวนมากในรัฐชาติพันธุ์และพื้นที่กลางของประเทศ รวมถึงฐานทัพหลายร้อยแห่ง รวมทั้งกองบัญชาการระดับภูมิภาค2แห่งในรัฐฉานตอนเหนือและรัฐยะไข่ รัฐบาลทหารยังเสียเมืองมองดอ เมืองกวา และเมืองตองอุบ รวมถึงกองบัญชาการภาคตะวันตกในรัฐยะไข่ ขณะเดียวกันยังเสียค่ายมานอปรอในเมืองผาอัน รัฐกะเหรี่ยงอีกด้วย Sukhoi Su-30SME ความยาว 21.9 เมตร ปีกกว้าง 14.7 เมตร สูง 3.36 เมตร น้ำหนักเปล่า 17.7 ตัน น้ำหนักบินขึ้นสูงสุด 34.5 ตัน ความจุน้ำมันเชื้อเพลิง ประมาณ 9,400 กิโลกรัม เครื่องยนต์เทอร์โบแฟน Saturn AL31FL จำนวน 2 เครื่องยนต์ ให้กำลัง 74.5 กิโลนิวตัน และ 122.58 กิโลนิวตัน เมื่อเปิดใช้ After Burner ความเร็วสูงสุด 2,120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือประมาณ 2 มัคระยะปฏิบัติการ 3,000 กิโลเมตร หรือ 1,600 ไมล์ทะเล ทนแรง G ได้สูงสุด 9G กองทัพอากาศเมียนมา มี Sukhoi 30 SME จากที่เพิ่งได้รับครบมา 6 ลำ โดยรวม กองทัพอากาศเมียนมา จะมี Sukhoi Su-30 SME อยู่ระหว่าง 8-10 ลำ และยังมีเครื่องบินรบรุ่นต่างๆ ได้แก่ เฉิงตู J7 จัดหาโดยจีนและปากีสถาน โดยเป็นรุ่นย่อย F7M มีจำนวน 36 ลำ ซึ่ง 6 ลำ ใช้สำหรับการฝึกบิน JF-17B Thunder พัฒนาโดยปากีสถาน และเฉิงตู Aircraft Industry Corporation ประเทศจีน กองทัพอากาศเมียนมานำมาทดแทนเครื่องบินขับไล่ F7M ที่จัดหาจากจีน โดยเป็นเครื่องบินที่ลอกแบบมาจาก MiG-21 ของรัสเซีย โดยปัจจุบันมีข้อมูลว่ายังคงเหลือประจำการอยู่ประมาณ 22 ลำ JF-17B Thunder เป็นเครื่องบินรบหลายบทบาทหรือ Multi-Role มีคำสั่งซื้อประมาณ 5 ลำ เป็นเครื่องบินที่มีขีดความสามารถในการใช้อาวุธอากาศสู่พื้น แบบนำวิถีที่มีความแม่นยำสูง อย่างไรก็ตาม ในช่วงหลังมานี้ ไม่มีรายงานพบว่าเครื่องบินขับไล่ JF-17B Thunder มีส่วนร่วมในการโจมตีทางอากาศต่อกลุ่มชาติพันธุ์ พม่าน่าจะเป็นลูกค้าส่งออกรายแรกสำหรับเครื่องบินขับไล่ FJ-17B รุ่น 2 ที่นั่ง นอกจากนี้ยังมีเครื่องบินรบรุ่น MiG-29 SM/USM ซึ่งจัดซื้อจากประเทศรัสเซีย เป็นเครื่องบินรบหลายบทบาท หรือ Multi-Role เช่นกัน มีประจำการประมาณ 38 ลำ โดย 5 ลำ จะเป็นเครื่องฝึกบิน กองทัพอากาศเมียนมายังมีเครื่องบินรบรุ่น Nanchang Q-5 ที่จัดหาจากประเทศจีน เป็นเครื่องบินรบโจมตีภาคพื้นดินที่นั่งเดี่ยว มีประจำการ 21 ลำ ณ เดือนธันวาคมปี 2019 ในช่วงนานาสาระ คุณเคยเห็นเครื่องจักรที่สามารถกระโดดแบบนี้ได้หรือไม่ มันคืออะไร ใช้ประโยชน์อย่างไร จะน่าสนใจอย่างไรนั้น ติดตามรับชมต่อเลยครับ สิ่งนี้เรียกว่า Jumping Jack Compaction เครื่องอัดดินแบบกระโดดได้รับการออกแบบมาเพื่อบดอัดดินผสมในงานก่อสร้าง งานสาธารณูปโภค เครื่องอัดดินแบบกระโดดอาจมีน้ำหนักได้มากถึง 60 กิโลกรัม เหมาะอย่างยิ่งสำหรับงานบดอัดในร่อง ในพื้นที่แคบ ตัวเครื่องมีความกระทัดรัด เข้าถึงพื้นที่แคบได้ง่าย มีประสิทธิภาพในการบดอัดได้ดีเยี่ยม โดยเฉพาะดินเหนียว ดินผสม ดินเม็ด สามารถบดอัดได้สูงสุด 700 ครั้งต่อนาที ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 2 จังหวะ บดอัดได้ลึก 20 ถึง 60 เซนติเมตร ขึ้นอยู่กับสภาพดิน เครื่องบดอัดดินชนิด Jumping Jack มีให้เลือกมากมายหลายขนาด โดยแต่ละประเภทมีความสามารถในการบดอัดดินได้ลึกแตกต่างกัน และสำหรับท่านที่มีอุปการะคุณท่านใด อยากอุปการะค่าขนมให้กับช่อง Singha Channel ก็ทำได้ง่ายๆ ด้วยการกดปุ่มขอบคุณเป็นรูปหัวใจที่ใต้วิดีโอ แล้วเลือกค่าขนมกันได้ตามสะดวก ท่านที่กดเข้ามา ก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูงครับ ส่วนท่านที่ไม่กดก็ไม่เป็นไร แค่เข้ามาชมเนื้อหาก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ และถ้าชอบอย่าลืมคนละ1ไลค์1คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง มีเงินใช้กันไม่ขาดมือ ทำกิจการงานใด ก็ผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้ ไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็ตาม และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ